โยสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านผมArsenalGameKungนะครับและวันนี้ก็มาอยู่กับ เกม Wagarashi นะฮะ วันนี้ผมจะมารีวิวตระกูลของเทมมารีนะครับชื่อตระกูล Houki นะ ก็คือเป็นตระกูลพัดนะเนี่ยไอพัดเนี่ยไอที่มีพัดเนี่ยพายุอย่างเงี้ย ผู้ใช้ลมนะ เดี๋ยวผมมาบอก passive ของตระกูลนี้กันก่อนเลยเนี่ยตระกูลนี้นะครับ passive ของมันนะครับ คือ passive ของมันก็คือ จะ เพิ่ม 20% ของ damage ลมนะครับธาตุลมนะครับธาตุลมจะ เพิ่ม damage ก็คือมี buff อ่ะbuff 20% อ่ะ damage แรงขึ้นอ่ะ แล้วตระกูลนี้ก็เกิดที่นี่เลย เมืองหินนะหินเต็มไปหมดเลยนะไม่ใช่เมืองทรายนะไม่รู้ชื่อเมืองว่าอะไรนะครับ และเป็นตระกูลระดับ Legendary เลยนะครับเป็นตระกูลระดับหายากนะครับแต่ ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ละก็คือมัน skill มันน้อยอ่ะ ไม่ค่อยดีอ่ะแค่แบบ ธาตุลมแรงอะไรอย่างเงี้ยธาตุอื่นก็ทำได้เอ้ยไม่ใช่ตระกูลอื่นก็ทำได้แถมดีกว่าด้วยอะไรอย่างงี้นะ แต่วันนี้ผมก็จะมารีวิวไงถึงมันจะไม่ดีก็เถอะแต่มันแรง มันแรงก็ต้องรีวิวแล้วผมได้มาไง เดี๋ยวเรา ไปรีวิวกันเลย let's go มาครับตระกูลเทมารีนะครับก็คืออย่างแรกเลยนะครับ เราจะได้พัดมานะครับนี่นะ wind fan เนี่ยนะนี่เราจะได้พัดลมมานะครับ นี่นะเราจะได้พัดลมมานะครับสำหรับตระกูลนี้นะ เราจะมีอาวุธติดไม้ติดมือนะครับ และคือเนี่ยนะ เนี่ยครับแอนิเมชันฟันมันนะครับ น่าจะ damage แรงอยู่นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันแรงมากไหมนะครับไม่สามารถวัดเป็นตัวเลขได้นะครับ เอาเป็นว่ามันมีอาวุธติดไม้ติดมือมานะตั้งแต่เกิดอ่ะไม่ใช่ตั้งแต่เกิดเราต้องอัพเวลก่อนนะครับแล้วเราถึงจะได้อาวุธชิ้นนี้มานะ และอาวุธชิ้นนี้มีความสามารถพิเศษอีกหนึ่งอย่างนะครับ หรือว่าเป็น อะไรวะ เรียกว่าอะไรเป็น passive พิเศษอะไรกันนะครับในการกดปุ่ม X นะครับ ถ้าเรากด X นะครับมันจะเป็น ออร่าขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมกดให้ดูครับ นี่จะเป็นออร่าลมขึ้นมาอย่างนี้นะครับ และเวลาเรากด M1 หรือว่าเราตีนะครับ มันจะเป็นแบบนี้ นี่ มันจะเป็นลมแบบนี้นะครับ และทำให้ M1 เราไกลขึ้นนะ เนี่ย โอ้โห โคตรแจ๋วอะใหญ่ปะ M1 เราจะไกลขึ้นมากเลยนะครับ ปกติ M1 เราก็จะอยู่แค่นิดหน่อยนะ แต่นี่ไกลขึ้นเลยนะ โอ้โห เฟี้ยวจัดอะ นะครับ ความสามารถพิเศษหนึ่งอย่างเลยนะ ของตระกูลนี้นะ ก็คือการใช้ skill ของพัดนะ พัดลมเนี่ย นะครับ cooldown ก็จะนานอยู่นะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้ว งัดขึ้นมาก็เตะเหมือนเดิมอ่ะ แม่ง <laughs> งัดขึ้นมาไม่ใช้พัดนะ งัดขึ้นมาเตะครับ <laughs> นี่นะ ผมลองใช้ไอ้ passive นะ ว่างัดขึ้นมาจะเป็นไง เนี่ย งัดขึ้นมาก็เตะเหมือนเดิมนะ เนี่ย งัดขึ้นมาก็เตะเหมือนเดิมนะ เจอะเจอะเจอะไม่มีอะไรเปลี่ยนนะคนดู เนี่ยครับ skill ของมันก็จะมีทั้งหมด2 skill นะครับ skill ของมัน skill แรกนะครับ Devastating Wind นะฮะ Devastating Wind นะฮะ skill แรกนะ ดูนะ นี่ครับ จะเป็นการเหมือนฟันลมอ่ะ ฟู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 อย่างนี้นะ เดี๋ยวลองหุบพัดนะ หุบพัดว่าเราจะใช้ได้หรือเปล่า เอ้ย เดี๋ยวลอง skill 2ก่อนเลย มา skill 2 Temple Tornadoes นะครับ ดูนะ จะเป็นการพัดพายุออกไป3ลูกนะครับ และไกลมากเลยนะ เห็นนะ วงกว้างด้วย นี่ ประมาณนี้นะ นี่ เดี๋ยวเรามาลองหุบพัดกันนะครับ ว่า skill 1เราจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ Devastating Wind ใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ ไม่เกี่ยวกับการที่มีพัดหรือไม่มีนะครับ ไม่เหมือนตระกูลฮิวงะนะ ฮิวงะต้องเปิดเนตรก่อนนะครับ ถึงจะใช้ skill ของเขาได้นะ มาเดี๋ยวรอดู skill ที่2ว่าต้องใช้พัดไหม ก็ไม่ต้องใช้พัดนะครับ งงไหมคนดู งงดิ โอเคครับ เอาเป็นว่าตระกูล Houki หรือตระกูลของเทมารีนะครับ ในเรื่องนารูโตะนะครับ มีประมาณนี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราไปลุย PVP หรือฆ่าคนกันดีกว่า Let's go มา ตอนนี้ผมอยู่ในโหมด Gladiator นะครับ เป็นโหมดการประลองของแคว้นทั้ง 6 แคว้นนะครับ มีโลก มีโคโนฮะ มีทราย มีหิน มีน้ำ มีหมอก มีลม มีสายฟ้า มีดิน ให้มีอะไรบ้างวะ ครับ จังหวะนี้นะครับ ก็คือการที่เราประลองกันนะครับ โอ้โห โดยไม่มีฝักฝ่ายนะครับ ไม่มีทีมนะ ก็คือเราลงมา 1-1 เลยนะ ของแคว้นนั้นๆเนี่ย และจังหวะนี้เขาก็ซัดกันอยู่บนกลางอากาศนะครับ แล้วผมจะเข้าไปแปะโบ้งโบ้งโบ้งอย่างนี้เลยนะ เราตายออกเกมไปเลยครับพี่น้องจังหวะนี้ผมจะเข้าไปแจมนะครับผมไม่สู้นะผมไม่สู้1-1แน่นอนนะครับผมโอ้ยนี่ยาไปกินดิพายุพัดพา โอเคครับจังหวะนี้โอ้โหผมโดนยิงครับผมโดนหลอยครับจังหวะนี้ครับยังไงครับคายโตคมโซโชโช ภาษาแค่อะไรวะแม่งไม่ใช่คาถาลมละ จังหวะนี้มันจะต้องเล่นกับผมว่ะไม่งั้นไม่ได้เว้ย อุ้ย อันนี้ตระกูลโอริเบะนะครับเป็นตระกูลไฟ ของแคว้นทรายเหมือนกันโอ้เฮือ โอ้ยแต่ damage มันแรงมากเลยนะเนี่ยจะตายเอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว นี่ยาไปดิ ปึ๊บ โอ้ยไม่โดน ว้าว ยังไม่โดนเลยนี่ยาไปกินดิ เอาไปดิ เอ้ย จังหวะนี้งัดเตะเตะโอ้โห มา buff skill ลมผมหน่อย นี่ยาเตะไปดิ โอ้ย หายตัวนี่ยา อุ้ยโดนแม่งเอ้ยโดนขัดง่ายมากเลยครับท่านผู้ชมสู้ไม่ได้ว่ะโอลิเบะแม่งโกงจริง จังหวะนี้ครับยังไงครับ โอ้โหจังหวะนี้โอ้ยทำไมผมติด bug อ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ย เอ้ยทำไมผมขยับไม่ได้คนดู เห็นหรือเปล่าผมขยับไม่ได้ครับคนดู โอเคผมตายครับคนดูผมขยับไม่ได้ว่ะ เนี่ยผมทำทุกอย่างเลยนะขยับไม่ได้ว่ะคนดู เนี่ยพอเราจบครับมันก็จะ เป็นประมาณว่ารอนะครับรอแบบประมาณใครเหลือรอดคนสุดท้ายนะจะเป็นฝ่ายชนะไปนะครับแคว้นนั้นๆนะครับ แต่แคว้นโลกน่าจะชนะนะไม่ยังเหลือ4คนอยู่เลยอ่ะเฮ้ยเอ้ยและตระกูลโอลิเบะแม่งโคตรจะดีไม่ได้วะ
ไม่หลุดไม่หลุด
เอ้ยไม่ถึงอ๋อ
นี่ไงตีแม่งเลยสัตว์
ตาย
ไอ้เหี้ยตายซะคุย
มาครับ โหมดนี้เป็นโหมด team deathmatch นะครับเป็นโหมดอีเวนต์ในเกมนะครับ เราจะต้องไล่ล่าเก็บคนนะครับในโหมดนี้นะครับ ของแคว้นนั้นๆนะอันนี้เป็นโหมดทีมนะแต่ผมแม่งเหลือแคว้นเดียวอ่ะเฮ้ยทำไงดีวะคนดู ดูคลิปว่าผมเจอฮิวงะ เอาเรียบร้อยดิฮิวงะฮิวงะฮิวงะเรียบร้อย ฮิวงะโดนพี่คอมโบนี่บัวบานบัวบานอะไรอ่ะ บัวบานอะไรอ่ะโอ้โหมันใช้ตอนไหนอ่ะโอ้โหมันใช้ในพุ่มไม่เห็น โอ้โหไม่ทันว่ะออกไม่ทัน ตายว่ะตายตายตายอย่างงี้ตาย โอ้ตายดิเนี่ย วีตุ้ม โดนว่ะโดนยับเลย เอ้า ไม่ผมไม่ได้เล่นวะ ผมเปิดเขาแท้ๆแต่ผมไม่ได้เล่น นี่อารมณ์ที่คุณเห็นผมประสานอินเร็วนะครับเราจะต้องฝึกนะเราต้อง ไอเนี่ยกดประสานอินบ่อยๆอ่ะเดี๋ยวมันจะเร็วขึ้นเองนะ โอ้ยโดนท่านี้แม่งดูจะกาดีชิบหาย เอาเสร็จดิ เอาดิเสร็จดิ เสร็จดิ ล้มนานจัด เสร็จดิ คอมโบมั่ง โอ้ไม่ได้เหรอ เอาหนีเฉย อะไร อะไรอ่ะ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  หายตัวดิ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยหนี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  เฮ้ยไม่ได้ว่ะคนดูเฮ้ยตายแล้วเนี่ย โอ้โหตาย โอ้โหตายว่ะ เฮ้ยยัง มาดิวะ มาหน่อย skill ของอาวุธ skill อาวุธเอ้ยต้องมีโอ้จะกลับหมดใช้ไม่ได้หรอ กลับหมดแล้วอ่ะ โอ้โหจะกลับหมดเกลี้ยงเลยว่ะคนดูตอนนี้นะครับ โดนว่ะโอ้โหตายว่ะ ตายว่ะคนดูลาก่อน เอ้าทำไมมันหลบไม่ได้วะ ตายจริงตู้ เฮ้ยยัง
Run.
หลบก่อนไปแล้วจ้าขออนุญาตไปก่อนนะจ้า เฮ้ยล่วง อะไรวะน่ะใครวะน่ะเต็มไปหมดเลย
ไอหน้าผี
เฮ้ยมันตามมา โอ้โหตายเลยครับพี่น้องเกี้ยงว่ะ เกี้ยงเกาเกี้ยงเกาอย่างงี้เกี้ยงเกา มาลอยสักตั้งว่ะผมไม่ยอมแพ้หรอกว่ะ ถึงเราจะแพ้เราก็จะไม่ยอมแพ้เว้ย แต่แม่งมีเยอะอ่ะมันจะล่อออกมาคนเดียวไงวะ ดูดิ ดูดิ ดูดิอันนั้นมันน่าจะหมู่บ้านน้ำเนาะ เฮ้ยอันนี้2 1 2 1 2เฮ้ยมันลุมน้ำอยู่มันลุมน้ำอยู่ผมไปช่วยน้ำด้วยอ่ะ มาดิวะ ไม่ผมไม่ค่อยได้คอมโบเลยวะ เอาดิ ล้มดิ อะไรอ่ะใครอีกวะน่ะโอโลอีกแล้วเหรอโลอุจิฮะแม่งโอ้แล้วร้อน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  เยอะเกิน โอ้โห เยอะเกินแอด โอ้โหแม่งเอ้ยอยู่คนเดียวนี่มันลำบากเนาะหรือว่าน้องจะทน ผมว่าต้องหนีป่ะ โอ้โหย ไอ้เหี้ยซูซานาโอคุณดูผมไม่ไหวแล้วผมไม่ไหวแล้วผมไม่ไหวแล้ว ไอ้นอนไม่ไหวแล้ว อุ้ย คาถาลวงตา เรียบร้อยกูแต่ เอ้ยยัง หายตัว โอ้ตายอยู่ดีว่ะคนดูลาก่อน คือโอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า